ครับ สวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องวันนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหลาน้อยเฮานะครับผมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าสู่พี่สู่น้องสู่ เอฟ ซี หลาน้อยกันได้ฟังนะครับผมเนาะสืบเนื่องจากนะครับผมช่างแต่งหน้าคนใหม่น้องอุ๋งอิ๋งแองจี้นะครับผมเนาะหลายคนกะฮู้จักแล้วนะครับผมสำหรับแองจี้นะครับผมเนาะได้เดินทางมา up level นะครับผมหรือว่าเรียนเทคนิคเพิ่มเติมนะครับผมเนาะอยู่อุดรสองวันพี่น้องแล้วก็เมื่อคืนนี้เนาะครับผมเนาะได้โชว์ฝีมือแล้วเนาะครับผมเนาะได้กลับไปร่วมงานกับอีหลาน้อยแล้วอยู่กรุงเทพเนาะครับผมเนาะแล้วก็ได้แต่งหน้าให้อีหลาน้อยขึ้นเวทีเมื่อคืนผลงานจะเป็นแบบไหนพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งคลิปนี้ก่อนนะครับผมจากช่องเสี่ยนนท์เสี่ยวบอสโจลำเพลิน Official ไปเบิ่งพร้อมกันก่อนพี่น้อง
เอฟ ซี ประสงค์ดีนะ
เออเลิศ
ประสงค์ดีนะครับผมเนาะปสดโอ้ยอยากเห็นพี่นะชิตานานาพี่อาชิตาแล้วท่าน
อืม เนี่ย
ถ้าเจ้าอยากเห็นหน้าเจ้า
ใส่คอมเมนต์จกตายเนี่ยเอาได้อ่าน
เนี่ย
ไอจีเอาไอจีเอาไอจี
สิสิได้คำจกตาไปจากหนูแล้วเดะนี่
ดีจริงไม่จกตา
อืม
เห็นข้อแตกต่างคือสว่าง ครับ ไฟไม่ได้ ไฟไฟไม่ต้องอยู่ข้างหลัง เออ นี่
เสียงเสียงคนโสดนะครับ
ตาเปลี่ยนไปเลยตา นี่น่ารักน่ารักเลยครับพี่น้องครับ
สุดยอดดีครับ น่ารักมากมาย โอ้ยดีใจพี่น้องครับกับงานมินิคอนเสิร์ตของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มเดือนครับกับช่วงงานเดือนสิงหาใกล้ใจมาพี่น้องให้กำลังใจกันแล้วกันเนาะคนบ่มีผัวมีบออยู่นี่
ปรับเป็นบุคคลแล้ว
แม่นบ่เนาะ อย่าเอิ้นอายมาสู้อายบ่ฮู้ว่าน้องมีผัว ลง มาเมียเขา ฉันเราไปยังบ่ได้
ยิ้มพี่น้องยิ้ม แม่หน่อย แม่หน่อย เบื้องเนี้ยเป็นไงสวยไหม นี่ ได้การได้การครับพี่น้องครับ พี่แองจี้
นะ
ได้ ได้เคล็ดลับอย่างมาไหม ที่เห็นต่างๆเลยผมคือ เปิดตาใช่ไหมนี่
ได้
ต้องเดาถือแค่ๆ ก็คือ ตาตามันจะกว้างกว่าเดิม
ใช่ใช่ค่ะ
หน้าก็จะสว่างกว่าเดิม
อยู่ที่การเลือกแป้งด้วยเลือกที่ของบำรุงด้วย
อ่า ก็ได้เทคนิคมาหลายอย่างเนาะ
ได้หลายอย่างเพราะว่าเพราะว่าครูสอนเขาสอนตัวต่อตัวเลยค่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เลย
แสดงว่าไปรอบนี้คุ้ม นี่เอาขอบคุณพี่แองจี้มากดูแลน้องครับเอา
ครับเป็นจั่งใดกันแน่พี่น้อง พี่น้องได้เบิ่งผลงานของแองจี้เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วพี่น้องมีความรู้สึกกันว่าจั่งใดแหน่พี่น้อง มีความพัฒนาขึ้นหรือเปล่าเนาะครับผมเนาะสำหรับตัวบ่าวอีสานเองพี่น้องเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเห็นแล้วรู้รู้ได้ทันทีเลยว่า มีความพัฒนาขึ้นเยอะนะครับผมเนาะเพราะว่าแองจี้ตั้งใจมาเรียนอ่าเทคนิคเนาะครับผมเนาะทำยังไงแต่งหน้ายังไงให้ตาดูโตขึ้นเนาะครับผมเนาะแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่อ่ แป้งเนาะครับผมที่เข้ากับหน้าอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะซึ่งได้เรียนโตต่อโตกับอาจารย์ที่สอนเลยเนาะครับผมเนาะซึ่งเมื่อวานเราก็ได้เห็นทางแม่หน่อยแองจี้พี่ชิตาพ่อเอกเนาะครับผมเดินทางไปซื้อเครื่องสำอางเนาะครับผมเนาะชุดใหม่เนาะครับผมเพื่อมาสร้างสรรค์ผลงานพี่น้องอ่ามาแต่งหน้าอีหล่าน้อยให้ดูสวยยิ่งขึ้นให้ดูว้าวยิ่งขึ้นเนาะครับผมเนาะแม่หน่อยกะอ่าลงทุนไปเลยเนาะครับผมก็คือซื้ออ่าอุปกรณ์ต่างๆเนาะครับผมเนาะอ่าเพื่อที่จะให้อีหล่าน้อยให้ลูกสาวเพิ่นงามยิ่งขึ้นเนาะครับผมเนาะว่าจะเป็นอ่าไฟพี่น้องไฟที่ใช้ถ่ายรูปเนาะครับผมเนาะแต่ก่อนก็อ่าบ่บ่ได้เห็นทางแองจี้ใช้เนาะครับผมเนาะอ่าก็ไปซื้ออุปกรณ์การแต่งหน้าว่านก็ได้อุปกรณ์การถ่ายรูปมาพร้อมเนาะพี่น้องเนาะอ่าพี่น้องเบิ่งแล้วมีความรู้สึกกันว่าจั่งใดพี่น้องมีความพัฒนาขึ้นบ่หรือว่าเป็นแบบใดเนาะครับผมอ่าผมบอกได้เลยว่าพัฒนาขึ้นแน่นอนพี่น้องแล้วก็แองจี้เนาะครับผมอ่าเปรียบเหมือนน้ำที่ยังไม่เต็มแก้วพี่น้องสามารถเติมเต็มวิชาได้อีกหลายสามารถรินน้ำลงได้ได้ได้อีกหลายเนาะครับผมเนาะแองจี้บอกว่าถึงจะเป็นน้ำที่เต็มแก้วแล้วก็สามารถเทถิ่มได้เนาะครับผม <laughs> ก็สามารถเทออกได้แล้วก็พร้อมที่จะเนาะครับผมเนาะอ่าเพิ่มเติมความรู้เข้ามาใหม่ได้เนาะครับผมเนาะสำหรับแองจี้พี่น้องนี่ล่ะผมจะบอกว่าให้กำลังใจกันหลายๆเนาะครับผมเนาะแองจี้มาด้วยความมุ่งมั่นและความฮักแพงของอ่าในตัวของอีหลาน้อยอีหลีเนาะครับผมเนาะเพิ่นอยากมาร่วมงานอยากอยากที่จะเติบโตไปพร้อมกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับผมเนาะอ่าเฮากะให้กำลังใจกันหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะครับผมอ่าผมเชื่อว่าแองจี้มีพื้นฐานมีวุฒิภาวะมีฝีมือที่เพียงพอเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ที่สำคัญแองจี้เป็นช่างที่แม่หน่อยเรียกมาเองกับมือเนาะครับผมเนาะเรียกมาเองพี่น้องอ่าอันนี้ละผมจังบอกว่าเราต้องเชื่อมั่นในแม่หน่อยเนาะครับผมแล้วก็ให้โอกาสแองจี้ให้กำลังใจกันเนาะครับผมครับฝากพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อฝากกำลังใจให้แองจี้ช่างแต่งหน้าคนใหม่ของอีหลาน้อยกันหลายๆเนาะครับผมเนาะครับผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขอโทษขออภัยคำใดเว้าบ่ถูกบ่ต้องก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้เนาะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องบ่าวอีสานครับคลิปนี้บ่าวอีสานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ